เอาละสิครับท่านผู้ชมจะเอารถไปลุยน้ำแล้วนะ <laughs> ใจหรือเปล่าเท่าแก่เรา เดี๋ยวไปเช็คครับไปเช็คระดับความลึกกันก่อน ก็บอกว่าน้ำลึกไม่มากฮะอีกคันนึงก็นู่นเลยครับ ลุยน้ำไปก่อนหน้านี้แล้ว แหมพี่โยพี่โยขับครับ เอา เอาจริงหรือเปล่าลูกพี่เนะ โอ้ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่อง Kannika Truck กับผมฮะทินพบัณฑิต ลุยงานใหม่ ลงหน้างานใหม่นะฮะ กับหจก.เทียนชัย ของป๋าสมชายป๋าแหลมนะครับ อ่ะในลูกทีมท่านผู้ชม ส่วนคันนี้ก็คือของเสียตุ้ยครับตระกูลต่อ มา เขาบอกว่าจะเอาแมคโครนะครับลุยน้ำไปเลย เนี่ยฮะทำทางเชื่อมขึ้นมา วันนี้วันแรกนะผู้ชม จัดสรรปันล็อกแล้ว เผื่อหลายๆคนดูคลิปนี้แล้วอยากจะมา คอนแทคมาร่วมกันมาจอยกันนะครับ เอารถมาวิ่งร่วม เดี๋ยวดูทิศทางนะผู้ชมถ้าเกิดว่ามีงานร่วมงานอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งทาง YouTube แล้วก็ทางหน้าเพจเรานี่เลยครับท่านผู้ชม เอาละสิครับท่านผู้ชมจะเอารถไปลุยน้ำแล้วนะ <laughs> ใจหรือเปล่าเท่าแก่เรา เดี๋ยวไปเช็คครับไปเช็คระดับความลึกกันก่อน ก็บอกว่าน้ำลึกไม่มากฮะอีกคันนึงก็นู่นเลยครับ ลุยน้ำไปก่อนหน้านี้แล้ว แหมพี่โยพี่โยขับครับ เอา เอาจริงหรือเปล่าลูกพี่เนะ โอ้ แม่ อะไรจะใจถึงขนาดนี้ งาน เก้าแสน คิวกันท่านผู้ชม กับหจก.เทียนชัย บริหารงานโดยป่าสมชายนะครับ เอาจิ้มดูก่อนลูกพี่นี่แหละครับท่านผู้ชม ศิษย์มีครูครับชั้นครูชั้นอาจารย์ เขาบอกว่าต้องเช็คทางก่อน ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดินหนุ่มๆนะฮะแหมอย่างนี้บุ้งจีหายก็บอกว่าไม่ค่อยปลอดภัย แล้วก็จิ้มแล้วรถมีการกระดกนี่ไปเลย แม่ เอาแล้วสิครับท่านผู้ชมโอ้ พอพอพี่โยถอย ฮึบโอ้ แค่มาเช็คนะผู้ชมอย่าตกใจฮะ <laughs> ฮึบ กำลังหาทางนะผู้ชม ฝั่งนู้นก็สูบน้ำออกแบ่งน้ำออกไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เช็คแล้วครับ อืม ตรงนี้เราจะทำเป็นทางวิ่งนะ เดี๋ยวขุดดินแข็งนะครับท่านผู้ชม มาทำเป็นถนนเนี่ยแหละฮะ ผ่าคลองไปเลย หลายคนดูคลิปของเราก็ได้งานนะ ไม่ใช่ว่ามาถ่ายเอามันอย่างเดียวนะผู้ชม ทำมาหางานมาหาอาชีพครับมาหา ผ่อนค่างวดรถนี่แหละหน้าฝนหลายๆคนจอดครับ แต่ว่าในทีมของเรา ไม่จอดนะมีงานทั้งปี ฮึบโอ้โห เขาบอกว่าแข็งครับไปได้ ตัวเดินแรงแค่ไหน อันนี้แข็งฮะ อุ๊บปะ ใจเอาเถอะละ <laughs> โอ้ เอาเช็คทางกันเรียบร้อยนะครับ บอกว่าไปได้ ตรงนี้นะฮะ คือจุดที่จะทำทางเชื่อม แต่ถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้นะว่าดินมันแน่นแค่ไหน โอ้ใจถึงจริงๆฮะ อ่ะจำชื่อนี้ไว้ครับตระกูลต่อ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบทบาทโลดแล่นไป ในหน้า YouTube แล้วก็ทางหน้าเพจของเรา สุดจัด เรียบร้อยครับในคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย